ปุพเพนิวาสานุสติญาณที่แท้จริง ซึ่งไม่เป็นสัสสตทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใด เมื่อตามระลึกย่อมตามระลึกถึงบุพเพนิวาสะมีอย่างเป็นอเนก สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นทั้งหมด ย่อมตามระลึกถึงซึ่งอุปาทานขันธ์ทั้งห้า หรือขันธ์ใดขันธ์หนึ่งแห่งอุปาทานขันธ์ทั้งห้านั้น ห้าอย่างไรกันเล่า ห้าคือ ภิกษุทั้งหลาย เขาเมื่อตามระลึก ย่อมตามระลึกถึงซึ่งรูปนั่นเทียวว่า ในอดีตกาลนานไกล เราเป็นผู้มีรูปอย่างนี้ ดังนี้บ้าง ภิกษุทั้งหลาย เขาเมื่อตามระลึก ย่อมตามระลึกถึงซึ่งเวทนานั่นเทียวว่า ในอดีตกาลนานไกล เราเป็นผู้มีเวทนาอย่างนี้ดังนี้บ้าง ภิกษุทั้งหลาย เขาเมื่อตามระลึก ย่อมตามระลึกถึงซึ่งสัญญานั่นเทียวว่า ในอดีตกาลนานไกล เราเป็นผู้มีสัญญาอย่างนี้ดังนี้บ้าง ภิกษุทั้งหลาย เขาเมื่อตามระลึก ย่อมตามระลึกถึงซึ่งสังขารนั่นเทียวว่า ในอดีตกาลนานไกล เราเป็นผู้มีสังขารอย่างนี้ดังนี้บ้าง ภิกษุทั้งหลาย เขาเมื่อตามระลึก ย่อมตามระลึกถึงซึ่งวิญญาณนั่นเทียวว่า ในอดีตกาลนานไกล เราเป็นผู้มีวิญญาณอย่างนี้ดังนี้บ้าง ภิกษุทั้งหลาย ทำไมเขาจึงกล่าวกันว่ารูป ภิกษุทั้งหลาย ธรรมชาตินั้นย่อมสลาย เหตุนั้นจึงเรียกว่ารูป สลายเพราะอะไร สลายเพราะความเย็นบ้าง เพราะความร้อนบ้าง เพราะความหิวบ้าง เพราะความระหายบ้าง เพราะการสัมผัสกับเหลือบ ยุง ลม แดด และสัตว์เลื้อยคลานบ้าง ภิกษุทั้งหลาย ธรรมชาตินั้นย่อมสลาย เหตุนั้นจึงเรียกว่ารูป ภิกษุทั้งหลาย ทำไมเขาจึงกล่าวกันว่าเวทนา ภิกษุทั้งหลาย ธรรมชาตินั้นอันบุคคลรู้สึกได้ เหตุนั้นจึงเรียกว่าเวทนา รู้สึกซึ่งอะไร รู้สึกซึ่งสุขบ้าง ซึ่งทุกข์บ้าง ซึ่งอทุกขมสุขบ้าง ภิกษุทั้งหลาย ธรรมชาตินั้นอันบุคคลรู้สึกได้ เหตุนั้นจึงเรียกว่าเวทนา ภิกษุทั้งหลาย ทำไมเขาจึงกล่าวกันว่าสัญญา ภิกษุทั้งหลาย ธรรมชาตินั้นย่อมหมายรู้ได้พร้อม เหตุนั้นจึงเรียกว่าสัญญา หมายรู้ได้พร้อมซึ่งอะไร หมายรู้ได้พร้อมซึ่งสีเขียวบ้าง ซึ่งสีเหลืองบ้าง ซึ่งสีแดงบ้าง ซึ่งสีขาวบ้าง ภิกษุทั้งหลาย ธรรมชาตินั้นย่อมหมายรู้ได้พร้อม เหตุนั้นจึงเรียกว่าสัญญา ภิกษุทั้งหลาย ทำไมเขาจึงกล่าวกันว่าสังขาร ภิกษุทั้งหลาย ธรรมชาตินั้นย่อมปรุงแต่ง ให้เป็นของปรุงแต่ง เหตุนั้นจึงเรียกว่าสังขาร ปรุงแต่งอะไรให้เป็นของปรุงแต่ง ปรุงแต่งรูปให้เป็นของปรุงแต่ง โดยความเป็นรูป ปรุงแต่งเวทนาให้เป็นของปรุงแต่งโดยความเป็นเวทนา ปรุงแต่งสัญญาให้เป็นของปรุงแต่งโดยความเป็นสัญญา ปรุงแต่งสังขารให้เป็นของปรุงแต่งโดยความเป็นสังขาร ปรุงแต่งวิญญาณให้เป็นของปรุงแต่งโดยความเป็นวิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมชาตินั้นย่อมปรุงแต่งให้เป็นของปรุงแต่ง เหตุนั้นจึงเรียกว่าสังขาร ภิกษุทั้งหลาย ทำไมเขาจึงกล่าวกันว่าวิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมชาตินั้นย่อมรู้แจ้ง เหตุนั้นจึงเรียกว่าวิญญาณ รู้แจ้งซึ่งอะไร รู้แจ้งซึ่งความเปรี้ยวบ้าง ซึ่งความขมบ้าง ซึ่งความเผ็ดร้อนบ้าง ซึ่งความหวานบ้าง ซึ่งความขื่นบ้าง ซึ่งความไม่ขื่นบ้าง ซึ่งความเค็มบ้าง ซึ่งความไม่เค็มบ้าง ภิกษุทั้งหลาย ธรรมชาตินั้นย่อมรู้แจ้ง เหตุนั้นจึงเรียกว่าวิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย ในขันธ์ทั้งห้านั้น อริยสาวกผู้มีการสดับ ย่อมพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ชัดดังนี้ว่า ในกาลนี้เราถูกรูปเคี้ยวกินอยู่ แม้ในอดีตกาลนานไกล เราก็ถูกรูปเคี้ยวกินแล้ว เหมือนกับที่ถูกรูปอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในกาลนี้ ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเราเพลิดเพลินรูปในอนาคต แม้ในอนาคตนานไกล เราก็จะถูกรูปเคี้ยวกิน เหมือนกับที่เราถูกรูปอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในกาลนี้ ฉันใดก็ฉันนั้น อริยสาวกนั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ย่อมเป็นผู้ไม่เพ่งต่อรูปอันเป็นอดีต ไม่เพลิดเพลินรูปอนาคต ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อเบื่อหน่าย คลายกำหนัด ดับไม่เหลือ แห่งรูปอันเป็นปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลาย ในขันธ์ทั้งห้านั้น อริยสาวกผู้มีการสดับ ย่อมพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ชัดดังนี้ว่า ในกาลนี้ เราถูกเวทนาเคี้ยวกินอยู่ แม้ในอดีตกาลนานไกล เราก็ถูกเวทนาเคี้ยวกินแล้ว เหมือนกับที่ถูกเวทนาอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในกาลนี้ ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเราเพลิดเพลินเวทนาในอนาคต แม้ในอนาคตนานไกล เราก็จะถูกเวทนาเคี้ยวกิน เหมือนกับที่เราถูกเวทนาอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในกาลนี้ ฉันใดก็ฉันนั้น อริยสาวกนั้น พิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ย่อมเป็นผู้ไม่เพ่งต่อเวทนาอันเป็นอดีต ไม่เพลิดเพลินเวทนาอนาคต ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อเบื่อหน่าย คลายกำหนัด ดับไม่เหลือ แห่งเวทนาอันเป็นปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลาย ในขันธ์ทั้งห้านั้น อริยสาวกผู้มีการสดับ ย่อมพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ชัดดังนี้ว่า ในกาลนี้ เราถูกสัญญาเคี้ยวกินอยู่ แม้ในอดีตกาลนานไกล เราก็ถูกสัญญาเคี้ยวกินแล้ว เหมือนกับที่ถูกสัญญาอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในกาลนี้ ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเราเพลิดเพลินสัญญาในอนาคต แม้ในอนาคตนานไกล เราก็จะถูกสัญญาเคี้ยวกิน เหมือนกับที่เราถูกสัญญาอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในกาลนี้ ฉันใดก็ฉันนั้น อริยสาวกนั้น พิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ย่อมเป็นผู้ไม่เพ่งต่อสัญญาอันเป็นอดีต ไม่เพลิดเพลินสัญญาอนาคต ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อเบื่อหน่าย คลายกำหนัด ดับไม่เหลือ แห่งสัญญาอันเป็นปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลาย ในขันธ์ทั้งห้านั้น อริยสาวกผู้มีการสดับ ย่อมพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ชัดดังนี้ว่า ในกาลนี้เราถูกสังขารเคี้ยวกินอยู่ แม้ในอดีตกาลนานไกล เราก็ถูกสังขารเคี้ยวกินแล้ว เหมือนกับที่ถูกสังขารอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในกาลนี้ ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเราเพลิดเพลินสังขารในอนาคต แม้ในอนาคตนานไกล เราก็จะถูกสังขารเคี้ยวกิน เหมือนกับที่เราถูกสังขารอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในกาลนี้ ฉันใดก็ฉันนั้น อริยสาวกนั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ย่อมเป็นผู้ไม่เพ่งต่อสังขารอันเป็นอดีต ไม่เพลิดเพลินสังขารอนาคต ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อเบื่อหน่าย คลายกำหนัด ดับไม่เหลือ แห่งสังขารอันเป็นปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลาย ในขันธ์ทั้งห้านั้น อริยสาวกผู้มีการสดับ ย่อมพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ชัดดังนี้ว่า ในกาลนี้เราถูกวิญญาณเคี้ยวกินอยู่ แม้ในอดีตกาลนานไกล เราก็ถูกวิญญาณเคี้ยวกินแล้ว เหมือนกับที่ถูกวิญญาณอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในกาลนี้ ฉันใดก็ฉันนั้น ถ้าเราเพลิดเพลินวิญญาณในอนาคต แม้ในอนาคตนานไกล เราก็จะถูกวิญญาณเคี้ยวกิน เหมือนกับที่เราถูกวิญญาณอันเป็นปัจจุบันเคี้ยวกินอยู่ในกาลนี้ ฉันใดก็ฉันนั้น อริยสาวกนั้นพิจารณาเห็นดังนี้แล้ว ย่อมเป็นผู้ไม่เพ่งต่อวิญญาณอันเป็นอดีต ไม่เพลิดเพลินวิญญาณอนาคต ย่อมเป็นผู้ปฏิบัติเพื่อเบื่อหน่าย คลายกำหนัด ดับไม่เหลือแห่งวิญญาณอันเป็นปัจจุบัน ภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความสำคัญข้อนี้ว่าอย่างไร รูปเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดที่ไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความสำคัญข้อนี้ว่าอย่างไร เวทนาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดที่ไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความสำคัญข้อนี้ว่าอย่างไร สัญญาเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดที่ไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความสำคัญข้อนี้ว่าอย่างไร สังขารเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดที่ไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เธอจะสำคัญความสำคัญข้อนี้ว่าอย่างไร วิญญาณเที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยงพระเจ้าข้า สิ่งใดที่ไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์หรือเป็นสุขเล่า เป็นทุกข์พระเจ้าข้า สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือหนอที่จะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นอัตตาของเรา ดังนี้ ไม่ควรเห็นอย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ รูปอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน มีในภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม มีในที่ไกลหรือในที่ใกล้ก็ตาม รูปทั้งหมดนั้น บุคคลควรเห็นด้วยปัญญาโดยชอบ ตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ เวทนาอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน มีในภายใน หรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม มีในที่ไกล หรือในที่ใกล้ก็ตาม เวทนาทั้งหมดนั้น บุคคลควรเห็นด้วยปัญญาโดยชอบ ตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ สัญญาอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน มีในภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม มีในที่ไกลหรือในที่ใกล้ก็ตาม สัญญาทั้งหมดนั้น บุคคลควรเห็นด้วยปัญญาโดยชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ สังขารอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน มีในภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม มีในที่ไกลหรือในที่ใกล้ก็ตาม สังขารทั้งหมดนั้น บุคคลควรเห็นด้วยปัญญาโดยชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ วิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งที่เป็นอดีต อนาคต และปัจจุบัน มีในภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบหรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม มีในที่ไกลหรือในที่ใกล้ก็ตาม วิญญาณทั้งหมดนั้น บุคคลควรเห็นด้วยปัญญาโดยชอบตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่อัตตาของเรา ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกนี้เรากล่าวว่า เธอย่อมยุบ ย่อมไม่ก่อ ย่อมขว้างทิ้ง ย่อมไม่ถือเอา ย่อมทำให้กระจัดกระจาย ย่อมไม่ทำให้เป็นกอง ย่อมทำให้มอด ย่อมไม่ทำให้ลุกโพลง อริยสาวกนั้น ย่อมยุบ ย่อมไม่ก่อซึ่งอะไร เธอย่อมยุบ ย่อมไม่ก่อ ซึ่งรูป ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร ซึ่งวิญญาณ อริยสาวกนั้น ย่อมขว้างทิ้ง ย่อมไม่ถือเอา ซึ่งอะไร เธอย่อมขว้างทิ้ง ย่อมไม่ถือเอา ซึ่งรูป ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร ซึ่งวิญญาณ อริยสาวกนั้น ย่อมทำให้กระจัดกระจาย ย่อมไม่ทำให้เป็นกอง ซึ่งอะไร เธอย่อมทำให้กระจัดกระจาย ย่อมไม่ทำให้เป็นกอง ซึ่งรูป ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร ซึ่งวิญญาณ อริยสาวกนั้นย่อมทำให้มอด ย่อมไม่ทำให้ลุกโพลงซึ่งอะไร เธอย่อมทำให้มอด ย่อมไม่ทำให้ลุกโพลงซึ่งรูป ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร ซึ่งวิญญาณ ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกผู้มีการสดับ เมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ ย่อมเบื่อหน่าย แม้ในรูป แม้ในเวทนา แม้ในสัญญา แม้ในสังขาร แม้ในวิญญาณ เมื่อเบื่อหน่าย ย่อมคลายกำหนัด เพราะความคลายกำหนัด ย่อมหลุดพ้น เมื่อหลุดพ้นแล้ว ย่อมมีญาณหยั่งรู้ว่าหลุดพ้นแล้ว อริยสาวกนั้นย่อมทราบชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความหลุดพ้นอย่างนี้มิได้มีอีก ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนี้เราเรียกว่า ไม่ก่ออยู่ ไม่ยุบอยู่ แต่เป็นอันว่ายุบแล้วดำรงอยู่ ไม่ขว้างทิ้งอยู่ ไม่ถือเอาอยู่ แต่เป็นอันว่าขว้างทิ้งแล้วดำรงอยู่ ไม่ทำให้กระจัดกระจายอยู่ ไม่ทำให้เป็นกองอยู่ แต่เป็นอันว่าทำให้กระจัดกระจายแล้วดำรงอยู่ ไม่ทำให้มอดอยู่ ไม่ทำให้โพลงอยู่ แต่เป็นอันว่าทำให้มอดแล้วดำรงอยู่ ภิกษุนั้นไม่ก่ออยู่ ไม่ยุบอยู่ แต่เป็นอันว่ายุบซึ่งอะไรแล้วดำรงอยู่ เธอไม่ก่ออยู่ ไม่ยุบอยู่ แต่เป็นอันว่ายุบซึ่งรูป ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร ซึ่งวิญญาณแล้วดำรงอยู่ ภิกษุนั้นไม่ขว้างทิ้งอยู่ ไม่ถือเอาอยู่ แต่เป็นอันว่าขว้างทิ้งซึ่งอะไรแล้วดำรงอยู่ เธอไม่ขว้างทิ้งอยู่ ไม่ถือเอาอยู่ แต่เป็นอันว่าขว้างทิ้งซึ่งรูป ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร ซึ่งวิญญาณแล้วดำรงอยู่ ภิกษุนั้นไม่ทำให้กระจัดกระจายอยู่ ไม่ทำให้เป็นกองอยู่ แต่เป็นอันว่าทำให้กระจัดกระจายซึ่งอะไรแล้วดำรงอยู่ เธอไม่ทำให้กระจัดกระจายอยู่ ไม่ทำให้เป็นกองอยู่ แต่เป็นอันว่าทำให้กระจัดกระจายซึ่งรูป ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร ซึ่งวิญญาณแล้วดำรงอยู่ ภิกษุนั้นไม่ทำให้มอดอยู่ ไม่ทำให้โพลงอยู่ แต่เป็นอันว่าทำให้มอดซึ่งอะไรแล้วดำรงอยู่ เธอไม่ทำให้มอดอยู่ ไม่ทำให้โพลงอยู่ แต่เป็นอันว่าทำให้มอดซึ่งรูป ซึ่งเวทนา ซึ่งสัญญา ซึ่งสังขาร ซึ่งวิญญาณ แล้วดำรงอยู่ ภิกษุทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย พร้อมทั้งอินทร์ พรหมและประชาบดี ย่อมนมัสการภิกษุ ผู้มีจิตหลุดพ้นแล้วอย่างนี้มาจากที่ไกลเทียว กล่าวว่า ข้าแต่ท่านบุรุษอาชาไนย ข้าแต่ท่านบุรุษผู้สูงสุด ข้าพเจ้าขอนมัสการท่าน เพราะข้าพเจ้าไม่อาจจะทราบสิ่ง ซึ่งท่านอาศัยแล้วเพ่งของท่านดังนี้